ภายหลังจากนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีได้คิกออฟมอบนโยบายแก้ไขปัญหาไฟป่าและมลพิษจากฝุ่นควัน พี เอ็ม สองจุดห้า แก่ทุกส่วนราชการและผู้ว่าราชการจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ถือเป็นการลั่นระฆังรบของรัฐบาลและหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้องในการรับมือกับวิกฤตปัญหาดังกล่าวในทุกมิติ กองทัพภาคที่สามถือเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่พร้อมสนองนโยบายของรัฐบาลในการแก้ไขวิกฤตปัญหาไฟป่าและมลพิษจากฝุ่นควันอย่างเต็มที่ มีการจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามส่วนหน้าขึ้นที่กองพลทหารราบที่เจ็ดจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อประสานงานการแก้ไขปัญหากับผู้ว่าราชการจังหวัด สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือหน่วยงานภาครัฐและภาคประชาชน รวมทั้งเป็นศูนย์สั่งการในการจัดกำลังพลยุทโธปกรณ์เพื่อเข้ารับมือกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ภายใต้ความร่วมมือราษฎร์รัฐร่วมใจสู้ไฟป่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้ผมก็พยายามที่จะให้ทางส่วนราชการพลเรือนโดยเฉพาะท่านรองผู้ว่าท่านนายอำเภอต่างๆเนี่ยท่านก็รับปากแล้วว่าจะพยายามเดินเข้าไปทำความเข้าใจ ให้ถึงในชุมชนนะของของพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับในพื้นที่ป่าในพื้นที่เขาก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ของอุทยานและเจ้าที่ป่าไม้ท่านก็รับแล้วจะขึ้นไป ให้ความรู้สร้างความเข้าใจพยายามเข้าไปให้ครบทุกครัวเรือนนะครับเพราะว่าทุกที่ต่างๆเนี่ยนะครับมีผลหมดนะครับในเรื่องของการที่จะลดไฟป่าและหมอกควันนะครับ
นอกจากนี้กองทัพภาคที่สามยังได้จัดเตรียมกำลังพลจาก ห้า กองพล สิบเอ็ด มณฑลทหารบกเพื่อทำหน้าที่เป็นชุดเคลื่อนที่เร็วเข้าสนับสนุนภารกิจในการลาดตระเวนและดับไฟป่าในทุกจังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่ที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษอย่างเชียงใหม่เชียงรายและตาก ขณะเดียวกันกองทัพภาคที่สามยังได้ใช้กลไกของคณะกรรมการประสานงานชายแดนส่วนท้องถิ่นหรือ ที บี ซี เข้ามาสนับสนุนการแก้ไขปัญหาฝุ่นควันข้ามแดนกับประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย
ตรงนี้เราจะมีกลไกในการมีคณะกรรมการกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะใกล้ๆเราคือประเทศเมียนมานะครับก็จะมีคณะกรรมการระดับ ที บี ซี ส่วนท้องถิ่นซึ่งจะมีผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจในส่วนของทหารกองกำลังผาเมืองเนี่ยเป็นประธานร่วมกับทาง เจ้าหน้าที่ทหารของทางเมียนมานะครับซึ่งตรงนี้เราก็จะประชุมกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับเราก็จะอาศัยความร่วมมือตรงนี้ นะครับเข้าไปแล้วก็แจ้งต่อเขาว่าตอนนี้สถานการณ์หมอกควันไฟป่าบ้านเรามีความทวีความรุนแรงอะไรต่างๆก็อาจจะใช้ช่องทางนี้ส่วนหนึ่งนะครับเข้าไปขอความร่วมมือกับเจ้าที่ของทหารทางเมียนมา
ขณะที่การตรวจหาจุดความร้อนจากการเผาด้วยระบบดาวเทียมในปีนี้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิสด้าได้เพิ่มจำนวนความถี่ในการติดตามข้อมูลเป็น สิบ ครั้งต่อวัน ซึ่งเป็นการเพิ่มศักยภาพในการวางแผนข้อมูลในการบริหารจัดการกับไฟป่าให้มีประสิทธิภาพดียิ่งขึ้น
ณ ปัจจุบันนะคะจิสด้าเองก็ได้มีการนำข้อมูลจากดาวเทียมโนอายี่สิบแล้วก็โนอายี่สิบเอ็ดซึ่งมีระบบบันทึกข้อมูลที่ชื่อว่าเวียเหมือนกันนะคะก็เอามาเพิ่มนะคะในเรื่องของศักยภาพความถี่ในเรื่องของการติดตามข้อมูลนะคะแต่เดิมนะคะเรามีซูนามิอยู่แล้วสองครั้งต่อวันนะคะก็จากโนอายี่สิบและยี่สิบเอ็ดมาเพิ่มอีกอย่างละสองนะคะก็ทำให้เป็นหกนะคะและเมื่อรวมกับในส่วนของข้อมูลโมดิสนะคะจากดาวเทียมระบบ ดาวเทียมเทอร่าและอควานะคะก็ทำให้ในส่วนของการติดตามที่เป็นข้อมูลรายวันนะคะได้สูงสุดถึงสิบครั้งต่อวันค่ะ
ในส่วนของจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งเป็นพื้นที่เฝ้าระวังเป็นพิเศษได้เดินหน้าเปิดปฏิบัติการเดินหน้าเข้าหาไฟมุ่งลดการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอ ส่งเสริมการไถกลบแบบเปียกแทนการไถกลบแบบแห้งเพื่อลดฝุ่นควันควบคู่ไปกับการส่งเสริมเปลี่ยนวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรมาใช้ประโยชน์สร้างรายได้เสริม ซึ่งในปีที่ผ่านมาจังหวัดเชียงใหม่สามารถลดการเผาในพื้นที่เกษตรกรรมได้กว่า สองแสน ไร่ ทั้งนี้หัวใจสำคัญต้องขึ้นอยู่กับความร่วมมือของพี่น้องประชาชนทุกคน ว่าจะร่วมกันสร้างอากาศที่บริสุทธิ์หรือจะทนทุกข์กับมลพิษฝุ่นควันที่เกิดขึ้นซ้ำซากต่อไป